แล้วก็นั่งชุ่มน้ำอยู่พุ่นเลย
อืม
แต่ตอนแล้วก็นั่งชุ่มน้ำอยู่พุ่นแล้วบาดนี้
คือยังคือยังหน่อยโอ้เรียนทำเอาทำเอา
เต็มอัตราแล้วเด้น้ำหนักก็ขึ้นเนาะ
เออเราโอนกว่าเขา
มักเรียน ร้อยสี่กิโล
เออแล้วอ้วนเด้
ผ้าข่อยสามสี่ดวงอยู่นี่
เออ
ต้นผ้าเด้อนี่
เก็บไปไว้ในที่เพื่ออะไรไปถามหา
เอา เอาความมาเลย
นายลุง
เออ ของใส่เจ้าของบลา
เออเอาความลงนั่นล่ะเดี๋ยวเอ้ยจะไปคัดให้ดอก
ถามหา
เออนั่นล่ะความน้ำออกลูกโอ้ย
ค่าคัดแขนนี่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
ความความน้ำออกหลาเอ้ยหลาเอ้ย
ความ
เออ อยู่ในเฮือนในซ่านโดนหลายออกมาเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานเออความไว้เดี๋ยวเอ้ยจะไปคัดให้ดอก เออ
ถ้าอยู่บุญบ่บาทก็ยังซื้อเอาเลย
เอา
นั่นละเดี๋ยวเอ้ยจำไปคัดให้ทำความสะอาดให้ดอก
ห้าม พอพันเนี่ยคุณพันมันมันมันบินไปแนมเบิงมันเอาเข็มไปกวาดแล้วซักจุกลงโอ้มึงซักมาแบบนี้บินซักมาเลยเลยมันเห็น
ก็อุ้ย บ่ บินซักมาเลยสิ คือหูจักหูจักว่ายุ่งกันจังใดล่ะ
มันบ่ได้จับเลยมันแน่มาเลย
นี่เด้อันนั้น
เลยเอาเข็ม
กัดข่อย
ฮะ
ยุ่งแม่ม่านบ่คืออีหยัง
บ่ยาก
เอาเป็นวัน
เป็น
หนังในเด้อ
อืมผ้าน้อยเด้อนี่
มากผ้า เออโธ
โอ้
่
ยเออ
ถ้าเดินห้างเปลือง
โอ้ เห็นคืออะไรกัน
เอาไว้หันละเดี๋ยวเอ้ยจังคัดให้ดอก
โอ้
โอ้ยค่อยๆว่างแน่
ถ้าเดิน
ได้
เดินทางกับผู้
เบาๆหน่อยสิ
เออเบาๆหน่อยไอ้เสื้อเหลือง
อ่า
นี่น้ำไม่สุ่มดิ
อ๋อ
ลุงก็หลาย
โอ้ยน้ำไม่ถุงเฮ็ดไว้มันแห้งสดๆ
เจออะไรเนี่ย
โอ้ยมันสิกินได้อยู่บ่
อืม
เอาไปทิ้งมันนี่เอาไปใส่ขยะ
กินไม่ได้แล้วรุ่นนั้นแล้ว
ก็มาลีอยู่แบบ
อืมถึงแล้ว
อืม
เอาไปใส่ขยะเลย
อันนี้นะเพื่อสภาพเอ็นอันนี้นะฝักขา
หืม
ไปเข้าคนเดินหาใส่กลับเรื่อยๆ
อืมบัดละมาถามหาของใส่ของซอยเจ้าของเก็บไว้
ฟักผ้านี่แหละฟักผ้านี่ผ้าผ้าเอ็ด
โอ้ยน่า
ว้าว ใช้ใช้ผ้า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 เฮ็ดแบบนี้นี่
จะมันว่างคอยเด้เฮ็ดค่อยๆแน่
ตัดลวดถอยตัวนี้
อืมเอา
โอ้เฮาคิดจะหนีกันนะลุงโอ้แม่นความสะพอจัน
โอ้ โอ้ยหมีด
อันแล้วเอาเข้าขยะเลยมันมันหกแล้ว
เอ็ดกินสดๆพูน
ตัวน่ะ
พูนโอ้
โอ้
ย
ย
อีหยังเนาะบัดนี้พี่น้อง หลายแท้ๆ
จักแล้วของใส่เพิ่นเนาะ
กระโพดกระโพมักโม่มักแตงมันนี่แหม
ติดมาติดมา
ไม่ใช่ผ้าหัวขวัญ
เออหัวควันตัวเฮ้ย
หัวขวัญนั่นอ้ายเสื้อเหลืองค่ะพ่อแม่พี่น้องเลยเป็นจังไดแม่ใหญ่เจ้าหัวขวัญลูกชายเจ้าบ่เมื่อกี้นี่
อืมหัวควันตัวเนาะ
อ้ายอ้ายเสื้อเหลืองเนาะ
อืม
เออจักพะโวเพเวมาทางดังแต่ทางใดอืม
จะไปตากไฟร้าย
อืม
ตาเด็ด
ตากแล้วหน้าเจ้านั่นนะจะมา
โอ้ย
ย่านมันเหียบ่
อืม
กูเอาดอกของเก่าๆสิ
อืมยย่าบอกว่าไม่มีคนเอาหรอกว่าสันของเก่าๆว่าสันอืม
บ้า
ต้องตากแดดมันไหม้อยู่ได้นี่นะ แล้วก็รับ
ผ้าไม่ไหม้มาตั้งเหนียวใส่เลยลูกพี่ก็ส่งมาให้
ปลาไม่ไหม้
อืม
เอซีส่งมาให้ นั่นผู้เจ้าบอกผู้เจ้าเฮ็ด
โอ้ยเอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวเอ้ยจังคัดให้ดอก คัดซะก่อน
เออก็มันบ่หนัก
มันจัง
โอมไปแล้วบ่โอมออกแล้วบ่
กับแล้วล่ะล่ะ
โอมยังไม่ออก
ยัง
อันนี้มันหนักเว้ย
คัดให้มัน คัดให้มันสะอาดสะอ้านก็จังเอาแนวหันแนวนี้มาเก็บลงไว้
จักหน่อยขี่เข้ามาเบิ
เก่า
เออ
ดนี่บ่สิได้ไปเมื่ออาดหลอดเด้
บ่อาย
โอน่ะ
บ่บ่บอกเด้
โอ้
ขี่เข้ามาเบิดแล้วอยู่บ่ได้แล้ว
อืม
พี่ก็มายังอยู่เบิด
นี่แหละ
นี่ยังเบิด
นี่
มา
ท่านสิกินอยู่เดียว
อันบ่ได้เอาเข้าหมองเก่าบ่ตู้เสื้อผ้านั่น
โอ้ยมากสั่งเขาซื้ออยู่สกลก็ได้ ไปตลาดคู่มืออยู่
ไม่สิตั้งไปเลยเนาะ
ได้ยินบ่บ่ได้เอาเข้าบ่เครื่องซักผ้านั่น
รถเอาเขาดอก
บ่ได้เอาเข้า เอาไว้จังซี่ได้บ่เออเอาไว้จังซี่ก็ดีละโล่งดี
อืม นั่นเดี๋ยวเขากำลังเฮ็ดหลังคา
ก็เลยจะเมิดแกงคูนบ่
อ๋อ
เป็นหลังคาดิ
แกงคูนบ่
อ่าอ่า
ปูนนะสิเบิด
คูนเมิดบ่
เอาละมองอยู่นั่นอยู่มุมมันเดสนาผ้าดำคุ้มมันเดสนายนั่น
แล้วก็ยังถามเบิ่งยังบัดเราก็ซื้อไปเลย
โอ้ยจะบ่ได้เก็บ
อันนี้ต้องเกี่ยวหมากอยู่บ่
เอา
ได้ยาบาทนั่น
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสมบัติเจ้าเนาะจักมันอีหยังแหน่
บอกว่า
เก็บที่แล้วครับไป
กล้องแกงกล้องเกิงอิหยังของเจ้าอยู่แน่นผ่านคุ้มอยู่หั่นผ่านยางคุ้มอยู่หั่นเป็นกล่องเป็นขวดหรือเปล่า
ไป
เขามา
มีเบิดระเบิดแล้วหัว
เขามาเมื่อนั้นเขาพ่อบ่อ้างตัวห้าวแคนถูก
เยอะใส่
อ๋อ
นี่ไม่ดีเลย
อืม
หลังไง
ไปหน่วยๆไปถูก
เฮ้ยบ่แม่น
ร้อง
งูอัน
ถือกล้องตั้งแต่หึงแล้วไม่กด
นั่นน้องูอัน
งูบด
ไปดูไฟแดง
ขี้โกะนี่
ขี้โกขี้เกียจ
งูเหลือม
อันถือกล้องตั้งแต่หึงไม่ได้ทุกมากดเมื่อกี้นี่นะ
สีดำเขาว่าคือคนว่างูสิงสีดำหนูนี่จะบ่อ้าง
สิงบ่
เหลือมเรา
นะ
มันเป็นนั่นเลยปูมันสีดำบอก
จงอาง
สีดำสีดง
งูเหลือมเรามันมา
สีดำ
อืม
จงอางอยู่นี่จงอางอะไร
เหลือมยุบๆเลย
จงอาง
ตัวอ้างนั่นแหละเขาเล่าว่าดำ
อืม
เห็นอยี่สิเลยปู
นี่
ห้างมันห้างมันอยู่หันมีกี่มัน
โอ
มันมันเขามัน้
ห้าง
อืม
เจ้ามาอย่างนี้เลยเห็นก็ย่วยไปเลาะ
งูจงอาง
อืมบอกว่า
กำแพงไป
ยาวอยู่บอกคุณ
ห้างงูจงอางแถวหัวไฮแถวไฮคือเจ้ามีเบิดงูจงอาง
บ่ได้เบิ่ง แม่นมันแล้วมันอยู่ลำทราย
เลาะห้วยพุง
อันญี่ปุ่นว่าปีการซ้ำแหง
ห่วยอะไรมันมา
มันห้ามคุยกุ้งนะเป็นตะย่านแต่อยู่สวนยาง
ยามหน้าแล้งยามไอ้ตกเดือนสามเดือนสี่น่ะไปเหยียบห้างมันก็เบิ่งเอาแล้ว
อืมว่าใครเลย
อืมมันใครนะเราห้วยกุ้ง
เคยเห็นบ่ห้างจงอาง
มันเป็นไปเลย
ใบไม้ที่ทั้งใบยางสิใบไม้มันหยิบไปโป๊กโป๊กโป๊กเป็นสั้นๆเลย
โอ้
แล้วที่ทั้งห้างไข่มดแดงนี่
โอ้ มันเอ็ดนะบอก
โอ้ยคักแต่ได้
ย่า ย่ากินหมากอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
โอ้ยก็กินแล้วเนาะ
กินมื้อได้จักเที่ยวแล้วนี่
หูมันสิแตกมันบ่
กินได้กินดีเนาะ
คือที่เสีย
ก็อยู่ได้นำมันนี่
ไปได้แกงคุณแกงคุณเจ้าเหมือเจ้ากระบอกเพนเลยเจ้าเหมือเจ้ากระบอกเขายังละหามาเฮอ
บ่นะ ปูนน่ะล่ะหังยังได้เที่ยวอยู่
อืม
อ๋อปูนจะมด
ปูนเนาะ
แต่ว่าได้เที่ยวอยู่
เออ
มื้อนี้อั่น
แล้วยังถาม
ขาดบ่ได้
มื้อนี้แม่อันไอ้เสื้อเหลืองเอ้ยย่าพาว่า
เบิ่งบ้านเฮาเขาขายเขาไปซื้อเลย
เอ้ย ไปหีบพักสายตา10นาทีเพิ่นบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเพิ่นมาปลุกเฮา
เป็น ว่า
ลูกมากินแม่เพิ่นว่าลูกมากินแม่เพิ่นว่าเอ้า
กิน
โอ้ยว่าซั่นเอากาแฟไปให้กาแฟปั่นลูกมากินแม่เย็นๆนี่เพิ่นว่าเอ้าคนสิพักสายตาว่าซั่น
นอกแล้วอ่ะค่อยมาที่ละไปที่เรือระยะอ่อนนอกแล้ว
แม่
เดินมาเจ้าตาให้ก็แห้งแล้ว
ครับคือเอาออกมาจาก
อันนั้นขวดเอ้ยเด้อนั่นแน่นั่นนั่น
เออแอร์นายโพธิ
ได้ยินบ่ขวดเอ้ยเจะไปขาย
โอ้ยจะคุยอะไร
เอาเก็บแยกให้เรียบร้อยเลยนะสิเอาไปใส่กระสอบก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วสิเอาไปถิ่มได้ ขวดเป่ากับขวดอันนั้น ขวดน้ำใสนั่น
เดี๋ยวเพิ่นนะจ้า
ให้ครับเจ้าที่ทำแทน
เหลือแต่ไอ้นั่นบ่ ปูนขาวบ่
เออเกี่ยวคุณขาว
แล้วก็ยังไปเบิ่ง
ปูนขาวนี่มันเย็นใช่ไหมยะ
แล้วก็ยังถามว่าอันเขาเนี่ยบาเขาซื้อที่ละผืนเขา
คิดแล้วบอก
มันเย็นบ่
จับ
เขาต้องมาขายระวานเขาเขาแค่มาอยู่
แม่
ความที่บิน
หืม
แกงปูน
ก็แล้วนายโพธิกับอ้วนๆนะข้างหลัง
ทำทุกไก่ปกติย่างไปกับมันไกลเกิดเลยเนาะในบ้าน
เอาบน
โอ้ยไกลค่ะ
กกอกว่า จะไปอยู่มันไป
เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้
ไปบางกกอกไปหาป
โอ
มาวันนี้
ูน
้ย
นะยาอุ่น
เออไปหาแม่ยาย
ไปที่
อยู่
นั่นล่ะ
โซนนี่แหละโซนนี่ยาอุ่น
เอ
อืม
อ จะไปหาแม่ยายผู้เพิ่นเคี่ยวหมากพุ่นบ่
เออบนยากน้ำไผดอก
อ๋อ
ยามแลงนั่น
หืม
ยามแลง
เออ ว่าพื้นนั้นคำมันเบิดนั่นเนาะคำไม่อุ่นแล้วก็เกี้ยวไม่ไง
นี่อยากให้กล้องชัดนะ
บ่ให้ยากน้ำหรอก
เอาสเปรย์ตัวนี้สีดหน้ากล้อง
ไส
อืม
โอ้ย
หน้ากล้องนะใสกล้อง
เอาไปฉีดกล้องของตัวบังก่อนหว่ามาลองของตัวบังซะก่อนว่ามันจันมันแจ่มแล้วจังเอามาฉีดให้เอ้ยแหน่หว่า
โอ้ยสีมัน
อืม
อ๋ออย่ามาสีมานี่เด้อมาสิ
อย่าเด้อ
โอ้
ตา
กล้องสิใสเลยนะ
เฮ็ดแนว <laughs> อยู่ซื่อๆบ่เป็นแม่หมอนี่อ้ายเสื้อเหลืองนี่
นั่นน่ะกล้องสิใสไปนี่แหละ
อืมสาย
อืม
ว่า
อ่ะสายกิ่งลิง
โอ้
แต่จริงลิงนะเครื่องข่อยแห่งสี่พันหนึ่งได้อันนี้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้เก๋เลย
นะ
อืม
บัดนี้
บ่มันหยังบันปล่อยที่ปล่อยไฟอีหยังออก
โอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า
อือหือ
กัดปลาแดกกันนะมินก็ยังว่าแซ่บกันเนาะ
สวัสดีค่ะ อืม
แต่เองยังไปกี่
ประเดหอม
ตีดังไว้ปิง
อ๋อ
เรื่องดอกกระเจียวกับ
ที่จอนบอก บอก
พอจำมาแล้วก็หมกกิน
บอกแล้วก็เจียวบุเจียวแดงหรือเจียว
เจ้าอันปลูกนะ
โอ้ก็เจียวปูบอก
เขาจะเอามา อยู่บ้านก็จะกับปลูกขายไปซื้อกินดอกกระเจียว้ไว้
บอก โอ กระเจียวกระเจียวปูเนาะ
อืม
เอ้าผู้ใดเข้าไปห้องน้ำคือนานออกมาแท้
ดอกละสองบาท มันเกิดที่แรก
ลุงโอมา
โอ
พอไปซื้อ้กินนะ
ไอ้เสื้อแดงบ่หรือว่าไอ้เสื้อเหลือง <laughs> ไอ้เสื้อเหลืองนั่งอยู่ข้างนอกนี่
เออเดี๋ยวแดงออกมา
อ่าแสดงเอ้ย เป็นจังใดน้อคือนานออกมาแท้
บ่แม่นบ่ได้เข้าห้องน้ำสามสี่มื้อแล้วเนาะ
ว่าอยู่เด้ แข็งในแล้ว
เขาจะคอม
อืม
มาครับนั่งมาโต
ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้นของน้านี่ใบออกแล้วเนาะ